เก็บเลยเก็บมาโดนเยียดไหนเลย
นี่เปลือกมันเป็นอย่างนั้นนะ
ไหน เอากะโอเคโอเค
มันมีสองชั้นใช่ไหม
ฮะ
มีสองชั้นใช่ไหม
อ๋อ
อลูมิเนียมมีสองชั้นใช่ไหม
มันมันโดนลูดเยอะมันมันเป็นสองชั้น
ไส้ในกับไส้นอก
อะไรอ่ะ เชือกเชือก
เสื้อผ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้อย
ไปแล้วอันนี้อันนี้เอาหาอะไรมาดันอันนี้แจ็คดัน
เชือกไส้นอกมันหลุด
หน่อย เอานี่คนคนเอาละ
ล็อกเขาที่ของตัวเขา
เดี๋ยวให้นี่ดันตรงนี้ให้มันนี่หน่อย ให้เล็บไฟออกไง
มาป้าป้าเลยนะ
ฟันฟันเลย
มันจังเลย แป๊บนึงแป๊บนึงเติมลม
ต้องเสียมด้วย
ตัดแรงไปหน่อยอ่ะโอ้โหเป็นรอยเลยสี
ทำให้มันทำให้เหล็กขาดไปเลย เก็บสีไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเอาสามเจ็ด
โอ้ดีไม่น่าจะแรงขนาดนี้เลยเนอะ
สามเจ็ดใครหยิบง่ายวะผมต้องแกะเยอะเลยว่ะ
ของผมง่ายครับเอาผมเลย
เดี๋ยว
เอายางไหมเอายางอะไรครับไหมหลังรถนิโก้ดำ
กิ้งขึ้นง่ายเปล่า
ไปต่อไปเอาไหม
ไม่ใช่กิ้งลงไปข้างล่างนะกิ้งขึ้นมาข้างบนนะ
ผมแกะเยอะเลย
ผมยกผมยกอย่างเดียว
อ่าให้เล็บแจ้งนี้ฮะหรอ
ผมนี้
ง่ายหรอ
ไอ้นี่แกผมเอาลงไปได้
อ่ะ ไปเอาให้เล็บแจ้งก็ง่ายก็เอามา
นี่น้อยเองเลยอ่ะ
เอาไปเตะแล้ว เอาโยนง่ายอ่ะ โยนเอามาวะ อุปกรณ์แล้วไปยอม
เอามาแล้วมาแล้วให้ให้รีบมาแล้ว
เอามาละโอเคฮะล่ะ
อ่ายางเดี๋ยวตามมา
รีบมาแล้ว
รีบก็มาละอ่ะ
เอาปืนมา
รีบยาวยาว
ยางอะไรหลังรถไอ้อะยางอะไรอะ
หลังรถเขาต่อ
เอาหัวแนบฮะ
ก็ยืดเยอะนะทีนี้นะ
ถ้าจะมีน่าจะง่ายหน่อยนะ
ไม่แรงอ่ะ
ไม่แรงขึ้นแป๊บเดียวเลย
ตรงไหนดีเนี่ย เอากระลัดตรงนี้ไหม
อ่าอ่า
ห่วงนี่ไหม
อ่าได้ได้อยู่ได้เยอะอยู่
เฮ้ยสู้เลย เฮ้ยสู้ละ
ได้ไหม
ตรงหน่อยเดียวก่อน
น่ามันเป็นตัวสั้น
อ๋อ
ของผมมันเป็นตัวสั้น
มาไปกัน
ไอเคมีไอไอแม่แรงมีไหม
เออไม่แรง
เองต้องไปเคาะงัดเองตรงนี้ก่อน
ต้องขึ้นต่ำกว่านี้
ขึ้นขึ้นขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อน
อ่ะได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขุดอันนั้นเอา
ขุดดินเอา
อ่าเพราะว่ามันลอยแล้วเดี๋ยวขุดดินเอา
อันสุดท้ายไปเลย
โอเค อีกเดี๋ยวต้องคลายล้อก่อนนะ
อ๋อขาล้อก่อนเอาบล็อก
อ่ะคลายล้อก่อนนะ
ยังไม่ขายล้อ
เก็บเครื่องมือทำไมวะเนี่ย
ยังอ่านนะ
นี่ใช้สลัดเชือก
ดีจังเลยนะ
ใช้ใช้ปูนกันนะ มันเป็นรอยแล้วมันกินเชือกกันหมด
โหสี่เป็นร้อยน้อยน้อย
เดี๋ยวล้อออกแล้วขุดตั้งรูปเนี่ยจบ
เอาว่ากันสี่เป็นร้อยน้อยนะ
โอ้โหสีตัดออก
โอ้โหแย่เลยนะสี่เป็นร้อยเนี่ย
นิดเดียวนะ
จะหลุดอยู่แล้วล้อเอ้าเฮ้ยล้อมัน
ไอ้เนี้ยไอ้มุมเบี่ยงเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องขายอีกเยอะนะมุมหน้านะ
มันถูติดพอดีติดล้อเลย
ผมจำได้เมื่อสองปีที่แล้ว หลายหลายปีสามปี
สามปี
เราวิ่งขึ้นมาคันแรกอ่ะ